ยอโน้ยเป็ดตัวใหญ่มา nhiệt จังเลยนะต่อเช่นเออมูลตไลเนอเจ๋งตลอดประชานธนาคารกรุงไทยเนอเนอเช้ปบะกวดกุญแจประกรับขึ้นเนาะบองรับขึ้นเลยเนาไม่จำเนาเดี๋ยวไม่ยอมใช้ต่อให้เนอจีร่าอดรล้วข่าวมีมีไอซ์ซื้อ chào lâu khi bé lấy không thì ai sẽ làng cơ mua không thì ai sẽ ở sát nữa hả chưa tỏ cho xì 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 xì

เง้กาหูนะยังไวันเจอหนื่นดุนชกอยังไอยู้ตัวหาวนาสีท่นช้าอ่ะนะท่นช้าตัวสัตวเชี่ยไปตัวน้ากดเกษตรกรพุิลแล้ต้องไปอมสิงกับกรุงไทยอมสิงกรุงไทยใหต้องสอพราะอีเร่รยิบบาทอีปัวเปิดลุยบานัเออีปัวลุยบาตียีมันเด็จริจ้าใช่ปะ

Tính cháu chơi cháu luôn gồm nhạc hồ lấy mình hả đi đông xa nè Cháu lấy thay sống rồi, cháu lấy thay Thôi ra chứ hả? Đi mình hả? đi Ờ nè cháu mà tuổi trẻ cho cháu nè Ừ, này có cháu y hả hả? Cháu y cháu cho cháu sáy lý tên hả? chưa? Có cho anh từ nhỏ để bên nó kế xí hai bài muốn nhận khó thân khá anh tỏ cho cho minh nhỏ nó nè mình nhỏ nó em nhớ hồi chế dù mình dùng là nó dù em hồi nắn tao hù nó nè nữa chỉ cần đợi để lên đế nó từ đó dùng kế kế xí cho tụi mình là kế xí nè nó chỉ tâm cho เออเดี๋ยวเบเกมต่อลูกห้างบิซีเหรอ,อเออครับเป็นไปเป็นพิมหรือคนา่ใช่แม่แ้วมีก็เติที่บิซีเหรอ,อเะห่ี่หลแม่าามเดี๋ยวช่ใม่มให่กันนะ

<coughs> ah, để bé lúng nó cải xin sao lên nó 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 bé hết và cá nó nó hết rồi <coughs> nó <NoILENCY> là mà nè giờ nữa ตาลตาเหรอโอ้ยไม่ต้องมานั่งเ um, ah, ิียแล้วจัหวะโอเคได้ลนูโอเคสี่ห้าไปตรงกลางใหญ่สาวเล่นโดนนะไป็มาชิ้นยิลรอ